สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณคุณามิ่งขวัญพ่วงกองนะนะคะ คุณครูประจำวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ของโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบปีสปชค่ะ ในวันนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงสุดท้ายนะคะ ในการเรียนในบทที่หก ในเรื่องของเศษส่วนค่ะ ในวันนี้นะคะคุณน้ำก็จะมาสอนเราในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันในชั่วโมงที่สองค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้ก็คือนักเรียนจะต้องแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและการลบที่เกี่ยวกับเศษส่วนนะคะ ที่ตัวส่วนเท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้คุณครูจะสอนอะไรเราบ้างค่ะ เนื้อหาในวันนี้นะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ คุณน้ำก็จะทำตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งร้อยหกสิบสอง ให้กับนักเรียนดูเป็นบางข้อนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นภาระงานให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ จะอยู่ในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดแล้วทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ข้อที่ข้อแรกนะคะ ครูพลอยใสมีน้ำส้มเศษสองส่วนเจ็ดลิตร มีน้ำใบเตยมากกว่าน้ำส้มเศษสามส่วนเจ็ดลิตร ครูพลอยใสมีน้ำใบเตยอยู่เท่าไรนะคะ ข้อนี้มาดูน้ำส้มค่ะ น้ำส้มมีอยู่เศษสองส่วนเจ็ดลิตรนะคะ และโจทย์ยังบอกอีกว่าใบเตย น้ำใบเตยเนี่ยมีมากกว่าน้ำส้ม แสดงว่าใบเตยจะต้องมีมากกว่าน้ำส้มอยู่เศษสามส่วนเจ็ดนะคะ มากกว่าน้ำส้มอยู่เศษสามส่วนเจ็ด นักเรียนดูส่วนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เศษสามส่วนเจ็ดเนาะ อ่ะ แล้วโจทย์อยากรู้ว่าครูพลอยใสมีน้ำใบเตยเท่าไหร่ อ่ะ มาดูวิเคราะห์โจทย์เลย โจทย์ถามนะคะ เมื่อกี้คุณน้ำพูดไปแล้วว่าโจทย์ถามก็คือครูพลอยใสมีน้ำใบเตยอยู่เท่าไหร่ ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ และดูสิ่งที่โจทย์บอกคือ อันแรกคือบอกว่าครูพลอยใสเนี่ยมีน้ำส้มเศษสองส่วนเจ็ดลิตร อ่ะ ต่อไปสิ่งที่สองนะคะ ที่โจทย์บอกก็คือ มีน้ำใบเตยมากกว่าน้ำส้มนะคะ มีน้ำใบเตยมากกว่าน้ำส้มอยู่เศษสามส่วนเจ็ดลิตร ตรงนี้ก็คือส่วนที่โจทย์บอก พอวิเคราะห์โจทย์แล้วนะคะ เราอยากรู้น้ำใบเตยใช่ไหม และโจทย์ก็บอกอีกว่าน้ำใบเตยมากกว่าน้ำส้ม แสดงว่าน้ำใบเตยจะต้องมากกว่าเศษสองส่วนเจ็ดลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆจะต้องหาคำตอบโดยวิธีการบวกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีวิธีการทำข้อนี้อย่างไรค่ะ ไปดูกันเลย เรามาดูในส่วนของวิธีทำข้อแรกนะคะอ่าทบทวนนะคะ โจทย์ถามคือครูพลอยใสมีน้ำใบเตยเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือครูพลอยใสมีน้ำส้มเศษสองส่วนเจ็ดลิตร แล้วก็มีน้ำใบเตยมากกว่าน้ำส้มเศษสามส่วนเจ็ดลิตรค่ะ ข้อนี้ ที่เราวิเคราะห์กันไปสักครู่นะคะ เราจะหาคำตอบโดยวิธีการบวกนะคะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะประโยคสัญลักษณ์ให้เอาเศษสองส่วนเจ็ดบวกกับเศษสามส่วนเจ็ดค่ะ แล้วเขียนเท่ากับช่องว่างสี่เหลี่ยม ตรงนี้นะคะก็คือประโยคสัญลักษณ์ค่ะ มาดูในส่วนของวิธีทำนะคะ เอาสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรกนะคะ มาเขียนเป็นบรรทัดแรกนะ เอาตรงนี้มาเขียนเป็นบรรทัดที่หนึ่งค่ะ ครูพลอยใส มีน้ำส้มค่ะ เศษสองส่วนเจ็ด แล้วก็ใส่หน่วยด้วยก็คือลิตรค่ะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่สอง เอาข้อที่สองตรงนี้มาเขียนค่ะ มีน้ำใบเตย นะคะ มากกว่าน้ำส้ม อ่า เศษสามส่วนเจ็ดลิตรค่ะ ส่วนบรรทัดที่สามให้ใส่สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามอยู่ตรงนี้นะคะ เอามาใส่เลย ครูพลอยใส มีน้ำใบเตย อ่ะ แล้วเราก็เอาเศษสองส่วนเจ็ด บวกด้วยเศษสามส่วนเจ็ดเท่ากับ อ่ะ การบวกนะคะ ให้เอาตัวเศษที่อยู่ด้านบนบวกกัน ก็คือเอาเลขสองบวกกับเลขสาม สองบวกสามก็กลายเป็นห้าค่ะ ส่วนตัวส่วนที่อยู่ด้าน ด้านล่างนะคะ ก็คือเลขเจ็ดนะคะ ให้เป็นเจ็ดเหมือนเดิมค่ะ อ่า ลิตร เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้คำตอบแล้วนะคะ ว่าครูพลอยใสมีน้ำใบเตย เศษห้าส่วนเจ็ดลิตรค่ะ เขียนตอบเลย เสร็จแล้วนะคะ สำหรับข้อที่หนึ่ง ต่อไปเดี๋ยวไปดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูโจทย์ข้อที่สองนะคะ อาโจทย์นี้ก็ยังอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ ข้อที่สองเนาะ อ่ะมาดูค่ะ ใบบัวมีริบบิ้นสีแดงเศษห้าส่วนแปดเมตร มีริบบิ้นสีแดงมากกว่าสีเหลืองเศษหนึ่งส่วนแปดเมตร ใบบัวมีริบบิ้นสีเหลืองเท่าไรนะคะ อ่ะมาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนค่ะ โจทย์ถามอะไร สิ่งที่โจทย์ถามอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อยากรู้ว่าใบบัวมีริบบิ้นสีเหลืองเท่าไหร่นะคะ เขียนลงไปเลย ใบบัว มีริบบิ้น สีเหลือง เท่าไร นะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกมีอยู่ทั้งหมด สอง ข้อด้วยกันนะคะ ครูน้ำขอแบ่งแบบนี้ อ่ะ ข้อแรกที่โจทย์บอกนะคะ บอกริบบิ้นมาว่าใบบัวเนี่ยมีริบบิ้นสีแดงเศษห้าส่วนแปดเมตร อันนี้คือข้อที่หนึ่งเอามาเขียนบรรทัดแรก ใบบัวมีริบบิ้น สีแดง เศษห้าส่วนแปดเมตรค่ะ ต่อไปข้อที่สองที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก็คือมีริบบิ้นสีแดงมากกว่าสีเหลือง เศษหนึ่งส่วนแปดเมตร เอามาเขียนเลยค่ะ มีริบบิ้น สีแดง มากกว่า สีเหลือง เศษหนึ่งส่วนแปด เมตรค่ะ อันนี้ก็จบไปแล้ว อ่ะ มาดูนะคะ คุณน้ำจะมาวิเคราะห์ที่ชาร์ตสีด้านขวามือให้ดูนะคะ ริบบิ้นสีแดงมีเศษห้าส่วนแปด ก็แสดงว่าระบายสีไปทั้งหมด ห้า ช่องด้วยกัน สาม สี่ แล้วก็ห้า นะคะ แต่เขาบอกว่าริบบิ้นสีแดงมากกว่าสีเหลือง เพราะฉะนั้นเจ้าสีเหลืองเนี่ยจะต้องน้อยกว่าสีแดงอยู่เศษหนึ่งส่วนแปดหรือน้อยกว่าหนึ่งช่องนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราระบายสีเหลืองเนี่ยของสีเหลืองเนี่ยให้น้อยกว่าสีแดงหนึ่งช่อง ตรงนี้นะคะเมื่อเราลองวาดรูปเนี่ยเราก็จะได้ริบบิ้นสีเหลืองคือเศษสี่ส่วนแปดเมตร เอ๊ะ ทำไมถึงได้แบบนี้ล่ะ เรามาดูนะคะ เราอยากรู้ริบบิ้นสีเหลือง แต่เขาบอกว่าริบบิ้นสีแดงมากกว่าสีเหลือง แสดงว่าสีเหลืองจะต้องน้อยกว่าสีแดงอยู่เศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ ข้อนี้นะคะ เราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการลบนะคะ ลบนะ เพราะว่าสีเราต้องหาสีเหลือง ซึ่งสีเหลืองต้องน้อยกว่าเศษห้าส่วนแปดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอามาลบ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เศษห้าส่วนแปดลบด้วยเศษหนึ่งส่วนแปดค่ะ เท่ากับช่องว่างสี่เหลี่ยม อ่ะ วิธีทำบรรทัดแรก เอาตรงนี้มาเขียนเลย ใบบัว มีริบบิ้น สีแดง เศษห้าส่วนแปดเมตร อ่ะ บรรทัดที่สองนะคะ บอกว่ามีริบบิ้น สีแดง มากกว่า สีเหลือง อยู่เศษหนึ่งส่วนแปดเมตร อ่า พอมาบรรทัดที่สามให้ใส่สิ่งที่โจทย์ถามตรงนี้ นะคะ ใบบัว มีริบบิ้น สีเหลือง ก็คือเอาเศษห้าส่วนแปดลบด้วยเศษหนึ่งส่วนแปดยกลงมานะคะ เอาเศษลบกันก็คือเอาห้าลบหนึ่ง ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ค่ะ ส่วนตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างที่เป็นเลขแปดใส่ไว้คงเดิมค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะว่าใบบัวมีริบบิ้นสีเหลืองอยู่เศษสี่ส่วนแปดเมตรค่ะ เขียนตอบได้เลย จบไปแล้วนะคะ ข้อที่สอง เดี๋ยวเราไปดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ต่อไปนะคะ โจทย์ข้อนี้จะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อนี้ ขุนเดินออกกำลังกายวันละเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตรนะคะ ขุนเดินออกกำลังกายน้อยกว่าต้นกล้า เศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตร อยากรู้ว่าต้นกล้าเดินออกกำลังกายวันละเท่าใดค่ะ เด็กๆมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามถามอะไร ถามว่าต้นกล้าเดินออกเดินเดินออกกำลังกายวันละเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ คุณน้ำก็จะเอามาเขียนไว้ในที่โจทย์ถามนะ เขียนตามคุณครูเลยนะคะ เดิน ออกกำลังกายวันละเท่าไหร่นะคะ ต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกมีสองข้อนะคะ ข้อแรกก็คือขุนออกกำลังกายวันละเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตร เด็กๆก็เอามาเขียนไว้ที่สิ่งที่โจทย์บอกกำลังกายวันละเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตรนะคะ นี่ก็คือสิ่งแรกที่โจทย์บอก และข้อที่สองที่โจทย์บอกบอกมาก็คือขุนออกกำลังกายน้อยกว่าต้นกล้าเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตร ขุนเดินออกกำลังกายน้อยกว่า เด็กๆต้องสังเกตตรงนี้นะ น้อยกว่าต้นกล้าเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตรนะคะอ่ะ เราลองมาวิเคราะห์โจทย์นะคะ จากวาด เดี๋ยวคุณน้ำจะวาดชาร์ตที่อยู่ด้านขวามือให้ดู ขุนออกกำลังกายเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตร อ่ะ เราระบายสีไปหกนะ สาม สี่ ห้า หก อันนี้คือจำนวนที่ขุนออกกำลังกายนะคะ แล้วเขาบอกว่าขุนเดินออกกำลังกายน้อยกว่าต้นกล้าเศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตร แสดงว่าต้นกล้าเนี่ยจะต้องออกกำลังกายมากกว่าขุนนะคะ อันนี้เนาะ ต้นกล้าจะต้องออกกำลังกายมากกว่าขุนอยู่เศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตร เพราะฉะนั้นต้นกล้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวระบายไปให้เท่าขุนก่อน หกช่อง แต่เขามากกว่าขุน หกนะคะ ก็นับไปหกระบายไปหก สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้นเขาออกกำลังกายมากกว่าขุนอยู่เศษหกส่วนสิบสอง เราจะรู้ได้ว่าเลยเนี่ยดูก็รู้แล้วว่าต้นกล้าเนี่ยต้องออกกำลังกายมากกว่า แล้วทำยังไงล่ะเขาถึงจะมากกว่า เราก็ต้องหาคำตอบโดยวิธีการบวกนั่นเองค่ะ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์คุณน้ำก็เอาเศษหกส่วนสิบสองบวกเศษหกส่วนสิบสองค่ะ เท่ากับช่องว่างสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ วิธีทำบรรทัดแรก ขุนเดินออกกำลังกาย วันละ เศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตร นะคะ บรรทัดที่สองก็คือ ขุนเดินออกกำลังกาย น้อยกว่าต้นกล้า เศษหกส่วนสิบสองกิโลเมตร บรรทัดที่สามใส่สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ต้นกล้า เดินออกกำลังกาย เอาเศษหกส่วนสิบสองบวกด้วยเศษหกส่วนสิบสอง เอาหกบวกหกนะคะ ได้สิบสองส่วนสิบสอง การที่เศษกับส่วนเท่ากันแสดงว่าได้คำตอบอีกอันหนึ่งก็คือหรือหนึ่งนั่นเองค่ะ หนึ่งกิโลเมตร เขียนตอบได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้นกล้าเดินออกกำลังกายวันละหนึ่งกิโลเมตรค่ะ เสร็จแล้วข้อที่สามนะคะ ต่อไปไปดูภาระงานกันค่ะสำหรับภาระงานวันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ที่ทำพร้อมกับคุณครูน้ำนะคะ ก็จะมีหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง อีกหนึ่งข้อที่ทำไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอ และจะเหลืออีกทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำไปจนถึงหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายรูปส่งงานให้คุณครูครบทั้ง สาม หน้านะคะ แล้วคือหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง และหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีภาระงานทั้งหมด สาม หน้าด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ในบทที่ หก นะคะ ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ ที่เป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กๆชั้นปสามนะคะ ในครั้งถัดไปนะคะ ในวันพฤหัสเราจะทำการสอบท้ายบทที่ หก กันนะคะ วันนี้คุณน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย